รีวิว iPad Air สี่ นะครับผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมีเรื่องอะไรที่หลายๆช่องไม่ได้พูดถึงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในมือตี๋โอเรียบร้อยแล้วจริงๆเนี่ย unbox มาแล้วก็ใช้งานมาพอประมาณแล้วนะครับผมมีความรู้สึกยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตี๋โอจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่า iPad Air สี่ เนี่ยมันน่าสนใจยังไงและเปรียบเทียบความรู้สึกกับคนที่ใช้ iPad Pro มาตลอดเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะไหมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันแน่นอนนะครับแต่ขอถามเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเล็ง iPad รุ่นไหนอยู่ครับ Gen แปด Air สี่ หรือว่าเล็งเป็น iPad Pro ไปเลยนะครับถ้ามีโอกาสซื้อเนี่ยจะซื้อรุ่นไหนครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอมาพูดถึงในกล่องกันก่อนเลยซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมปะ ในกล่องนะครับผมก็จะมีแน่นอนครับ iPad นะครับผมอยู่มาให้นะครับประเด็นตรงนี้ที่อยากจะพูดถึงนะครับผมและมันแตกต่างกับ iPhone ที่ออกมาในปีนี้นั่นก็คือครับตัว iPad นะครับผมไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จเพิ่มนะครับผมเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาแถมหัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้กับตัว iPad ทุกรุ่นนะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นนะครับทุกทีเนี่ยจะแถมประมาณ สิบสอง วัตต์นะครับผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยแถมมาให้เป็น fast charge นะครับผมเป็นอะแดปเตอร์แบบ ยี่สิบ วัตต์เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็แล้วกันที่ <laughs> ถือว่ายังรอดนะครับผมยังรอดในปีนี้ทั้งใน iPad Gen แปด นะครับผมก็แถมอะแดปเตอร์แบบ ยี่สิบ วัตต์มาให้นะครับตอนแรกเนี่ยไม่ได้คาดว่าใน iPad Air จะแถมให้หรือเปล่าแต่ใน iPad Air ก็แถมมาให้เป็น ยี่สิบ วัตต์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่น้อยหน้าเลยนะครับผมสายนะครับผมก็จะเป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคู่มือในตัวของ iPad นะครับก็จะยังนะครับแถมโลโก้ Apple มาให้นะครับสติกเกอร์โลโก้ Apple มาให้อยู่สองดวงนะครับผมซึ่งถ้าใน iPhone เนี่ยเหลือหนึ่งดวงแล้วนะจ๊ะโอเคมาเริ่มดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม iPad Air สี่ นะครับผมหน้าจอเป็นขนาดหน้าจอแบบใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นขอพูดถึงดีไซน์ด้านนอกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับด้วยขนาดหน้าจอแบบใหม่เนี่ยนะครับผมเป็นขนาด สิบจุดเก้า นิ้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของฟิล์มโฟกัสนะครับผมออกฟิล์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้โฟกัสมีทั้งฟิล์มแบบใสนะครับหรือฟิล์มแบบด้านคือหลายคนพูดถึงว่า iPad Air สี่ เนี่ยมันเหมือนกับตัวของ iPad Pro เลยนะครับใช้ฟิล์มแบบเดียวกันได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วหน้าจอของ iPad Pro เนี่ยจะแตกต่างกับ iPad Air เล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเอาเลือกแบบที่มันเหมาะสมกับตัวของ iPad Air สี่ ที่สุดเนี่ยก็ควรจะใช้เป็นตัวที่มันออกมาเพื่อ support Air สี่ โดยเฉพาะนะครับผมซึ่งตรงนี้โฟกัสก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมอันนี้ตี๋โอซื้อมาแล้วนะครับผมตรงนี้หน้าจอ สิ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับแตกต่างกับตัวของ Pro เยอะไหมนะครับในความรู้สึกเนี่ยถ้าใช้งานเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับแต่ถ้าเอามาเปรียบเทียบดูจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างอยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่มองในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยไม่รู้สึกเอาไปเล่นเกมอะไรก็รู้สึกว่ามันก็เต็มอิ่มเต็มตาดีนะครับเหมือนจะเป็น สิบเอ็ด นิ้วยังไงอย่างนั้นนะครับผมขอเจาะลึกเข้าไปในส่วนของหน้าจอด้านในกันบ้างนะครับพอเปิดออกมาแล้วนะครับผมด้านหน้าจอด้านในเนี่ยตรงนี้มีอย่างหนึ่งนะครับผมตัว iPad Air สี่ นะครับเขาจะไม่มีหน้าจอ refresh rate แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกับ iPad Pro นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยใช้ฝั่งของ iPad Pro มาก่อนเนี่ย iPad Pro เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ProMotion นะครับผม ProMotion ไม่ใช่ลดแลกแจกแถมนะมันเป็นชื่อว่า Pro แล้วก็ Motion นะครับเวลาเราเลื่อนหน้าจอเนี่ยในความรู้สึกของตี๋โอนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่มันใหญ่นะครับผมแล้วก็ไอคอนมันมีระยะห่างจากกันนะครับตอนใช้งานเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเห็นความรู้สึกหน่วงๆของไอคอนอยู่นะครับผมอันนี้ถ้าใครใช้ iPhone มาเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงจุดถึงความหน่วงเพราะว่าไอคอนแต่ละไอคอนน่ะมันชิดติดกันถูกไหมครับแต่ว่าพอมันเป็น iPad Air ซึ่งมันจะมีขนาดหน้าจอมันที่มันค่อนข้างกว้างเนี่ยถ้าไปเทียบกับ iPad Gen แปดเนี่ยหน้าจอเขาจะแคบกว่านะครับทำให้แบบว่าระยะห่างของไอคอนมันก็จะไม่ห่างเท่ากับตัวของ iPad Air สี่ ตัวนี้พอระยะห่างมันเยอะเวลาเราปัดหน้าจอเนี่ยมันจะเห็นเล็กๆน้อยๆมันจะรู้สึกว่ามันแหลกๆนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ต้องพูดตามความจริงแล้วก็อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเลยว่า feeling ของการใช้งานถ้าคนใช้ iPad Pro มามันจะรู้สึกแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าคุยกันเรื่องของความละเอียดของเม็ดพิกเซลนะครับผมเม็ดพิกเซลของตัว iPad Air สี่ ตัวนี้เนี่ยความละเอียดพิกเซลก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นะครับผมหรือ Pixel per inch นะครับก็มีความหนาแน่นนะครับผมหน้าจอเนี่ยมีความละเอียดดีนะครับสีสันเนี่ยจะออกไปแนวทางโทนอุ่นนะครับผมในส่วนของหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับผมในความรู้สึกของ ตี๋โอสีสันเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของเรื่องดีไซน์ด้านอื่นกันบ้างนะครับถ้าดูรอบๆตัวเครื่องนะครับเอาจริงๆถ้าไม่สังเกตสีเนี่ยหรือถ้าซื้อเป็นสี Space Gray เนี่ยจริงๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็น iPad Pro เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดแตกต่างอยู่นะครับผมนี่คือแถบตรงนี้จะเกลี้ยงนะครับถ้า iPad Pro เนี่ยจะมีขีดเล็กน้อยนะครับผมตัวกล้องนะครับลักษณะเหมือนกับตัว iPad Pro ปี สองพันสิบแปด นะครับผมแล้วก็ตัว iPad Air สี่ ตัวนี้จะไม่มีเป็น Flash Light นะครับลำโพงนะครับจะมีอยู่สี่ตัวนะครับด้านละสองตัวนะครับผมเวลาเราดูหนังนะครับมันก็จะออกเสียงสเตอริโอออกมาทั้งสองฝั่งนะครับผมซึ่งรองรับสเตอริโอนะครับแต่ว่าเขาจะไม่รองรับมิติเวลาเราเปลี่ยนด้านเนี่ยมันก็จะเป็นสเตอริโอด้านบนล่างนะครับผมแต่ถ้าเป็น iPad Pro เนี่ย feeling เนี่ยมันจะ ซ้ายขวาแยกกันต่างหากเลยนะครับ มาดูที่จุดสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับของตัว iPad Air ตัวนี้เนี่ยนั่นคือตัวพอร์ตชาร์จนะครับ ซึ่งพอร์ตตัวนี้เนี่ยเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C แล้วนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับใครหลายๆคนและการที่อาจจะเอาไปใช้ทำงานนะครับ อยากบอกว่าการใช้งานใน iPad Pro ที่ผ่านมานะครับสำหรับ ตี๋โอเนี่ยพอร์ต ยู เอส บี-C เนี่ยเป็นพอร์ตที่เขาเรียกว่ามันอเนกประสงค์จริงๆ แล้วก็อยากจะให้ iPhone เนี่ยใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C บ้างจังเลยนะครับ พอ iPad Air ออกมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย Apple ใจดีมากๆ นึกว่า Apple อยากจะแบ่งให้พอร์ต ยู เอส บี-C เนี่ยมันใช้กับตัวของ iPad Pro เท่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ถือว่า Apple ใจดีมากนำมาใส่ใน iPad Air ในรุ่นนี้นะครับ และผู้ใช้งานเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผม ซึ่งรู ยู เอส บี-C แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาลองให้ดูครับว่าการชาร์จเนี่ยมันสามารถชาร์จให้ iPhone ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า iPad Pro ทำได้ เดี๋ยวมาลองดูฮะ นี่นะครับผม iPad Air สี่ เนี่ยสามารถชาร์จไฟเข้ากับตัวของ iPhone ได้เหมือนกันเหมือนกับที่ iPad Pro ทำได้นะครับ ซึ่งถ้ามองเป็นง่ายๆก็ถ้าใครซื้อมาใช้กับ iPhone เนี่ยก็มองว่าเป็นแบตเตอรี่สำรองก็ได้นะ เพราะว่า iPad Air เนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใช้งานได้หลายชั่วโมงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของหัวชาร์จสำหรับ iPad Air นะครับผม มาดูกันที่เรื่องการปลดล็อกตัวเครื่องกันบ้างนะครับ หรือว่าความปลอดภัยนั่นเองนะครับ เป็นครั้งแรกของ iPad และก็อุปกรณ์หลากหลายของ Apple นะครับผมยกเว้น MacBook นะ Apple เนี่ยทำให้ iPad Air ตัวนี้เนี่ยสามารถปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือที่ปุ่ม power ได้แล้วนะครับนี่แค่แตะไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับปกติแล้วจะอยู่ที่ปุ่ม Home นะครับผมแต่ว่านะครับผม iPad Air ในเครื่องนี้นะครับผมไม่มีปุ่ม Home อีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมครับมันจะเป็นหน้าจอแบบเต็มขอบเต็มจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลดล็อกเนี่ยจะต้องมาสแกนที่ปุ่ม power แทนนะครับ ซึ่งจากที่ตี๋โอลองนะครับผมปลดล็อกที่ปุ่ม power เนี่ยปั๊บ มันค่อนข้างรวดเร็วเลย แล้วก็ทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าถามว่าสะดวกสบายเท่ากับตัวของ Face ไอ ดี ไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่สะดวกสบายเท่ากับ Face ไอ ดี แต่ว่าในยุคนี้นะครับผมในยุคที่เราไปข้างนอกเนี่ยเราต้องใส่ผ้าปิดปากตลอด เพราะว่ามีเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมการที่เรามีปุ่ม Touch ไอ ดี เนี่ยหรือสแกนลายนิ้วมือตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสบายใจถ้าเราไปทำงานข้างนอกไม่ต้องมานั่งเอาผ้าปิดปากออกนะครับแต่ลายนิ้วมือแบบนี้ยังคงสบายใจมากกว่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่เรื่องอื่นกันบ้างนะครับนั่นคือเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับกล้องของตัว iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับผมจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมมีเป็นเลนส์เดียวนะฮะจะไม่มีเป็นเลนส์ wide เลนส์ ultra wide เหมือนกับตัวของอ่า iPad Pro นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการซูมของตัวกล้อง iPad Air ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการซูมแบบดิจิตอลนะครับแต่ว่า ฟีเจอร์เจ๋งๆของตัว iPad Air ตัวนี้คือสามารถถ่าย โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีได้นะครับ ซึ่ง ตี๋โอนะครับได้ถ่ายภาพมาแล้วออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค กันเลยครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบถ่ายวิดีโอนะครับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ของ iPad Air สี่ นะครับ ที่กล้องเนี่ยความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะฮะ ก็ความกันสั่นอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ การเก็บเสียง เก็บสีสันต่างๆ ท้องฟ้าอาจจะอึมครึมอึมครึมนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีพายุเข้านะครับ อ่า การกันสั่นลองเดินดูนะครับ วิ่งเหยาะๆสักนิดนึง ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย
กลับมาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าก็จะมีอยู่จุดเดียวนะครับผม ความละเอียดก็จะอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งการถ่ายวิดีโอที่กล้องหน้านะครับผมก็จะสูงสุดอยู่ที่ เอช ดี นะครับ เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผม และก็ไม่สามารถถ่าย Portrait Mode ได้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็ประมาณนี้ครับ
โอเค อันนี้ก็อยู่กับกล้องหน้าของ iPad Air สี่ นะครับ ที่ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ อัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate ความลื่น ความ smooth ความคมชัดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ย้อนแสงสักนิดนึงนะ นี่ลองเดินดูครับ เผื่อใครเอาไปถ่ายวีลง vlog นะ ดูว่าความนิ่งของ iPad Air สี่ จะเป็นยังไงนะครับ มุมมอง อันนี้ยืดสุดแขนตี๋ไอซ์แล้วนะครับ ได้มุมมองประมาณนี้นะ เออ นะครับ ลองเดินเดินดูนะ ความคมชัดก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้โห หน้าชัดใช้ได้นะครับ การเก็บเสียงอะไรต่างๆของกล้องหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลองฟังเสียงกันดู ลองฟังเสียงกันดูนะครับ
นอกจากเรื่องกล้องนะครับผมมาดูที่ไฮไลท์เด็ดของตัว iPad Air สี่ เรียกว่าเป็นไฮไลท์เด็ดมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือชิปที่อยู่ในตัวของ iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับ Apple ให้เป็นชิป เอ สิบสี่ Bionic เลยนะครับ นั่นก็คือชิปที่แรงตัวล่าสุดที่ Apple ออกมานะครับ ที่ใช้กับ iPhone สิบสอง ด้วยนะครับผม และตัวความแรงของเขาเนี่ยก็หายห่วงเลยนะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการประมวลผลตรงนี้เนี่ยชิปตัวนี้มีความแรงมากนะครับ เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยหายห่วงเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบคะแนนให้ดูนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับ โอเคนะครับผมและเดี๋ยวตี๋โอก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับในการตัดต่อว่าเอาไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเนี่ยระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับมาตัดต่อใส่ตรงนี้และ Export ออกมาจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับหรือกี่นาที มาดูกันที่เรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Accessory ต่างๆที่ใช้กับตัว iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับผมมันสามารถใช้กับตัวของ iPad Pro ได้นะครับนี่นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตัวแถบตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะครับที่ด้านข้างนี้จะเห็นแถบสีคล้ายๆกับตัวเครื่องนะครับแถบตรงนี้มันคือแถบที่เอาไว้ใช้กับ Apple Pencil สอง นะครับ iPad Air ตัวนี้สามารถใช้กับ Apple Pencil สอง ได้แล้วนะครับผมจริงๆตรงนี้ตี๋โอก็คิดเหมือนกันว่า Apple จะกักไอ้พวกปากกา Apple Pencil สอง ไว้ให้กับ iPad Pro เท่านั้นนะแต่รอบนี้ก็ถือว่าใจดีมากๆนะครับสามารถใช้ Apple Pencil สอง นะครับมาติดตรงนี้นะครับก็แล้วก็ทำการ Connect กันแค่นี้ง่ายเลยนะครับความสะดวกสบายของ Apple Pencil สอง ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับผมแค่ติดไปปุ๊บมันก็จะทำการ Connect กับตัวเครื่องให้เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Apple Pencil แรกจะต้องเสียบที่ตูดนะครับตรงรูของ Lightning แต่ว่านี่แค่แปะปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยและความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างของการใช้งาน Apple Pencil สอง กับตัวเครื่องที่ชาร์จตัวมันได้แบบนี้นะครับมันแปลว่าถ้าเราแปะแบบนี้และเราอยากจะใช้งานเมื่อไหร่นะครับผมเราสามารถเขียนได้เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพลังงานในตัวของ Apple Pencil นะครับจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับ Apple Pencil รุ่นแรกนะครับส่วนในฟังก์ชันที่เรา Double Tap มาเพื่อเกิด command อะไรต่างๆตี๋โอรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคมากกว่าตี๋โอไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Apple Pencil นะครับผมยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ iPad Air สี่ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นั่นก็คือนี่เลยนะครับตัว Magic Keyboard นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ เมื่อตอนต้นปีนะครับนี่ iPad Air สี่ นะครับก็สามารถใช้งานได้กับ Magic Keyboard นี้เหมือนกันนะครับผมดูตรง connector ตรงนี้นะครับนี่เขามีจุดจุดสามจุดมันทำให้สามารถใช้งานกับตัว Magic Keyboard ซึ่งมันรองรับ Smart Connector แบบเดียวกันนี้นะฮะปั๊บ แต่ในส่วนของการใช้งานนะครับผมก็อีกนั่นแหละนะครับ ถ้าเอามาใช้กับ Magic Keyboard นะครับผมการเลื่อน cursor ต่างๆเนี่ยต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่ามันจะไม่ค่อย smooth นะครับเท่ากับตัวของการใช้งานบน iPad Pro นะครับ ตัว cursor ต่างๆเนี่ยมันก็จะเห็นแบบว่า เออเหมือนมัน lag ๆ <laughs> สายตาคนเราเหมือนตี๋โอใช้กับหน้าจอแบบ iPad Pro มาก่อนเนี่ยมันจะจับได้เลยรู้สึกว่ามันจะเอ้ยทำไมมันมีจุดที่มันกระตุกกระตุกกระตุกนิดๆออกมานะครับผมซึ่งจะแตกต่าง iPad Pro นะครับโดยที่ Magic Keyboard ตัวนี้นะครับซื้อแยกนะครับผม Magic Keyboard ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมทำให้ support iPad Air รุ่นนี้เพราะว่าถ้าคนซื้อ Magic Keyboard เยอะ Apple ก็ได้กำไรเยอะ <laughs> คีย์บอร์ดอันเป็นหมื่นโอ้โหแพงมากนะครับมาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมซึ่งอันนี้ก็หลายๆคนไม่ได้พูดถึงนะครับผมอย่างเช่นเคสต่างๆเนี่ยเคสต่างๆที่เคยใช้กับ iPad Pro อาจจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยตี๋โอขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะครับยกตัวอย่างกับตัวเคสของ Swift Easy นะครับ Swift Easy นี้เป็นเคสที่สามารถทำให้เราเนี่ยใช้ iPad Pro นะครับกับตัวของ Magic Keyboard ได้โดยที่แบบสวมเคสเข้าไปนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนึงก็แล้วกันว่า Swift Easy เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันทำความสามารถอะไรได้บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับตรงนี้เนี่ย iPad Air สี่ เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหลากหลายอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งปุ่มของอ่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่ม power ที่มันมีลักษณะยาวกว่านะเพราะเขาใส่ Touch ไอ ดี ตรงนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆซื้อเคสอันไหนแล้วที่มันใช้กับ iPad Pro แล้วคิดว่าจะซื้อ iPad Air อีกเครื่องแล้วก็สามารถใช้เคสร่วมกันได้ไหมเนี่ยตรงนี้ต้องดูอีกทีนึงนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของ Accessory ต่างๆนะครับมาดูในส่วนของเรื่องสีแล้วก็ราคาของตัว iPad Air สี่ กันบ้างนะครับผมสีของ iPad Air สี่ ในรอบนี้นะครับมีมาด้วยกันอยู่ห้าสีนะครับผมอันนี้ก็เป็นสีนะครับสีเรียกว่า Sky Blue นะครับเป็นสี Sky Blue นะครับนี่ก็จะออกสวยงามโดยราคาของ iPad Air สี่ นะครับในรอบนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับความจุของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับผมในส่วนของความจุที่ถัดไปของ iPad Air สี่ เลยนั่นก็คือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่ามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังจากการใช้งานแล้วก็มาลอง test อะไรต่างๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับถ้าถามว่า ตี๋โอเนี่ยแนะนำให้ใครซื้อบ้างหรือว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ตี๋โอให้ความสำคัญกับตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวนี้นะครับผมใครที่รู้สึกว่าอาอยากใช้งานกึ่งจริงจังมากขึ้นนะครับผมแต่ว่างบไม่ถึงตัว iPad Pro นะตัว iPad Air สี่ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้อะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซี ได้มันทำให้ iPad Air สี่ ตัวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้งานแบบค่อนข้างเปิดกว้างมากเลยนะครับมันแทบไม่น้อยหน้า iPad Pro เลยยกเว้นอยู่เรื่องเดียวแค่นั้นเองคือเรื่อง ProMotion หน้าจอของตัว iPad Air สี่ ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความไหลลื่นเท่ากับตัวของ iPad Pro ซึ่งบอกเลยว่าถ้า iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับผมสามารถทำหน้าจอได้ frame rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับมันทำให้ iPad Pro จะหมดความน่าสนใจไปเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอก็มารีวิวประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ